ค่ะกระแสคู่จิ้นเราเป็นไงบ้างคะโดยเฉพาะฉาก love scene แหละตอนจบ feedback เป็นไง
อ๋อ feedback ฉากจูบคือ feedback ที่ดีที่สุดของเรื่อง feedback ดีมากใช่ดีดีจนเกินคาดเพราะว่า
ดีเกินคาด
ใน Instagram อย่างเงี้ยครับมันก็จะมี tag รูปแล้วเราก็จะเห็นก็จะมีรูปจูบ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 เป็นร้อยรูปเลยใช่ครับ
อืม กดเข้าไปดูครับ ว่าใครแท็กรูปมาบ้าง มีแต่รูปตัวเองจูบ
มีแต่รูปจูบกันเนี่ยทั้ง Instagram ทั้งโซเชียลเลยก็ถือว่ากระแสตอบรับดีมากครับท่วมท้น
มากจริงๆครับ
ครับอ่ะจำบทได้ไหมเราอะ
มันเป็นคำพูดในในจดหมาย
ว่า
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีในบทมาอัดไปอัดเสียงที่เราที่ละที่หลังเออ
อ่ะพูดว่าอะไร
พี่ก็เหมือนเปรียบเหมือนดวงตะวันของผม
เปรียบดังตัวดวงตะวันดวงเดียวของผม
ดวงเดียวของผมใช่
แม่ผมยังจำได้เหรอ
ผมความจำสั้นครับ
แต่รักยาวไหมอ่าโอเค
ยาวอ่ะ
แต่ก็มีกระแสเรียกร้องนะคะว่าอยากให้กลับมาอีกครั้งจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
<laughs> มีโอกาสไหมอ่ะครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่มากกว่านะครับ
ผม แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อย่างเดียวขึ้นอยู่กับแฟนๆทุกคนด้วยครับถ้าอยากจะให้มีซีซั่นสองก็ cheer up พวกเรารับรองว่ามีตอบสนองความต้องการของพวกคุณแน่นอนครับ เราไม่ได้ไปไหนหรอกเนาะอืมอะไรนะครับ อยากมีไหมอยากมีลูกเอ้ยไม่ใช่ภาคสอง
เราก็อยากทำงานนะ
<laughs> ค่ะอยากอยากมีครับอยากมีเพราะว่าถ้าทุกคนทุกๆคนต้องการและทุกๆคนมีความสุขกับมันเนี่ยเราก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์ความสุขให้กับทุกๆคนครับ
ค่ะมันก็มีการเปรียบเทียบกับคู่จิ้นวายวายคู่อื่นอะไรเงี้ยว่าเราแบบมาแรงกว่าคู่อื่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณใช่ไหมเราเราก็ต้องดีใจอ่ะที่เขาชมอะไรอย่างนี้อืม
จริงๆ คงไม่ได้มาแรงกับกว่าคู่อื่นเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจพวกเรามามาโดยตลอดตั้งแต่ประกาศผลแคส
อืม
นะครับ
ก็เอาเอาว่าดีใจอ่ะอืมดีใจด
ดีใจมากๆ
ีใจมากๆครับ
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกันครับ
อยากจะบอกกับแฟนคลับที่เชียร์ให้เราเป็นแฟนกันจริงๆไงบ้างคะ
แฟนกันจริงๆเลยเหรอครับ
ก็เห็นคุณหลายคอมเมนต์ก็หนัก
<laughs> แฟนกันจริงๆเลยเหรอฮะครับก็อ่าคาดหวังต่อไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงได้ไหม
<laughs> เดี๋ยว ก็เราอยู่ทำงานอยู่ใน part พี่น้องแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ
<laughs> ใช่เราเราเราอยู่ใน part ทำงานใช่ครับเป็นพี่น้องกันรักกันดีอยู่แล้วครับ
แล้วก็
ก็ตอบแบบดาราว่าพี่น้องกัน
อืม ครับพี่น้องกันครับเป็นพี่น้องกัน
<laughs>
อ่าไม่ไม่กลัวคนติดภาพเนาะ
ไม่ครับผมว่าถ้าเกิดว่าคนติดภาพที่เราเล่นบทแบบนี้ ผมคิดว่าเราสองคนก็น่าจะ อินหรือว่า
เราเราทำให้คนดูเชื่อในสิ่ง่ที่พวกเราแสดงออกไปใช่ครับ
มีความ acting ดีใช พอสมควรอยู่เหมือนกัน
ก็น่าจะเป็นไปเลยอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นเลยเลยเหรอครับ
<laughs>
เป็นเป็นผู้ชายปกติเนาะ
อืม เป็นผู้ชายปกติแหละครับ
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่
<laughs>
<laughs>
ค่ะอ่ะขอบคุณแฟนคลับคู่จิ้นเราหน่อยค่ะ
ครับผมก็อ่ะอ่ะอ่ะพี่ก่อนพี่ก่อนขอบคุณก่อน
ขอบคุณมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ทุกๆแรงกายแรงใจเลยเหมือนเดิมเลย
อ่ะ อืมครับ
ก็ขอบคุณจริงๆครับ
ก็ขอบขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็คาดหวังว่าทุกๆคนจะอยู่กับเราตลอดไปครับ